พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมามื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซาน ถือกิ๊บถือกาบ กำลังมาแต่หาเห็ดเนาะ มาแต่ป่าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มาเปิดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้ก็หาเห็ดกับประมาณพี่น้องเอ้ย นี่นะ ได้เห็ดรองหอบแคบ ไปป่าใกล้เนาะ เฮาบ่ได้ไปแถวดงพุ้น มื้อนี้ก็เลยบ่ได้หลาย เพิ่นว่าเห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย ไปกะเอาตัวไปเบิ่ง ให้เบิ่งเห็ดปวก นี่ หากดอกน้อยพี่น้องเอ้ย หากก็ออกดีๆ หั่นน่ะเนาะ ดอกน้อยๆ นี่ เห็ดก็ได้ บัดเท่านี้ก็เห็ดเผาะได้ดอกกำหนึ่งนี่น่ะ เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย นี่เติมาแต่หาเห็ดเนาะ โดยก่อนอื่นก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องค๊อปเตอร์คือเก่า มื้อนี้ก็หลังจากมาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็เลยบอกพ่อไอ้คอปเตอร์เพิ่นว่าไถนี่นาให้เด้อเนาะ ไถให้เพิ่นไถคาดให้แน่ สิหว่านข้าวอีกพี่น้องเอ้ย ยันกล้าเฮาบ่พอเนาะ คือแมงเตอร์ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่แหละ เพราะว่ามันห่างโพด ยันมันบ่พอ ถ้ามันบ่พอก็จักเฮาสิไปขอนำไผเนาะ มันบ่พอมาแล้วก็ยากพี่น้องเอ้ย อันนี้ใครแน่ ถ้ามันบ่พอเฮาก็ได้สิได้เฮาหว่านไว้ถ้าไว้เผื่อนะ เฮาลกใส่รถก็สำบายเนาะ มีของเฮาเองแหละ ถ้ามันบ่พอเฮาจักสิได้ไปขอนำไผ เพราะว่านาไผก็ยังบ่ทันได้ลำก็มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิไปหว่านไว้ก่อน ก็จักยามใดได้สิได้ลำก็เนาะ ก็สิได้ลำก็ตัวนั้นก่อนพุ้นแหละ ตัวนั้นยาวพุ้นแหละ พอยเตอร์เพิ่นก็คาดไถให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แมงเตอร์ก็สิลงไปหว่านกล้าพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวสอบข้าวปลูก หว่านไม่หลายไปแล้วเนาะ หว่านตื้มอีกครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้หว่านหลาย เพราะว่าเฮาหว่านเพื่อตื้มตัวนี้แน่ ย่านมันบ่พอหั่นแหละ หว่านเพื่อไว้เนาะ ถ้ามันพอก็ดีพี่น้องเอ้ย ถ้ามันอันนั้นก็ ถ้ามันบ่พอก็ลกเอา ถ้ามันเหลือก็ดีเนาะ เพราะว่าเฮาก็มันเหลือก็ไว้ให้หมู่ผู้พอมาเอา แล้วก็ยามันดีกว่ามันเหลือ ดีกว่ามันบ่พอเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แมงเตอร์เฮ็ดข้าวเหี่ยนี่ก็ได้พี่น้อง สอบข้าวกับหว่านเครื่องเดียวเนาะพี่น้อง ใส่ก่อน หว่านก่อน ไปซะ แมงเตอร์ก็สิพาพี่พาน้องลงไปหว่านกล้าพอได้พี่น้องเอ้ย พอยเตอร์เพิ่นคาดให้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย เข้ามาให้กำลังใจแมงเตอร์คือเก่าเลยเด้อ มื้อนี้กันเนาะ บ่ได้ไปดง แต่ไปป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปป่ากับพากันมาแล้วเนาะ ไปหาเห็ด บ่ได้เห็ด ประมาณเห็ดหน่อยหนึ่ง คือเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณเลยมื้อนี้ วานนี่ก็ไปหาเก็บหอยอยู่ป่า มืดแท้ อ่ะ สิถอกไว้ก่อนเนาะ ถอกเห็ดไว้ก่อน สิเอากระต่า ใส่ข้าว หว่านเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละ ลงไปไฮ่นานำกันเนาะ ไปหว่านข้าวหว่านน้ำ มื้อนี้ก็หว่านกล้าก่อน พี่น้องเอ้ย หว่านเอาไฮ่นี่ ไฮ่ใหญ่นี่แหละ หว่านแจหนึ่งเนาะ บ่ได้หลาย พี้ กล้าเฮาก็มันบ่ออกสิแหละ ออกหน่อยเดียว ก็เลยย่านมันบ่พอแมงเต้ยแหละ ย่านบ่พอพี่น้องเอ้ย ป้าว่าพออยู่หัก แมงเต้ยย่านบ่พอก็เลยสิหว่านก่อน เนาะ นี่พ่อเต้ยเพิ่นคาดไว้ให้เรียบร้อยเลย เลยสิเอามาหว่านก่อนเนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหว่านก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ได้แช่ครับ ปูนอนอยู่แล้ว หว่านจอมไว้เลย เขาบ่ได้แช่ใช่พี่น้องเอ้ยผู้น้องอยู่พุ่นอ่ะ มาก่อนอยู่บ่อนเดียวได้ ลมพัดลงมา หวานนั่นเลยบ่เฮาบ่ได้แช่น้ำครับบ่ได้แช่ข้างคืนไว้ ตึกกูน้องก็มากองอยู่หม่องเดียวกันนะ แต่มันบ่ได้รีบ แล้วเขาบ่ได้แช่ พอดีพี่น้องเอ้ย ผ่านบ่ได้เนาะ ผ่านพอดี เผื่อไว้ เผื่อไว้ พอได้ก็ดี มันเหลือได้ก็ดี ควรบ่พอ ผู้น้องอยู่ผู้ เขากะ สิแม่นข้าวดิบ สิแม่นข้าวตึง ข้าวตึงก็มันรวมพี้แหละ ก้อนอยู่ทางพี้แหละ ก้อนอยู่ทางลมพัดมาทางนี้แหละ หม่องเดียว สองลำแล้วพอแล้วเนาะ ถ้าเบิ่งตอนมันออกพุ้นแหละบัดนี้ คือสิพออยู่ดอก เมียว่าตาหนึ่งยันบ่พอ ก็เลยหว่านเผื่อไว้ ตัวผู้น้องอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ได้พัด ที่สิเป็นนี่ได้แหละ ข้าวบ่ได้พัด ข้าวบ่ได้แช่ แต่เก่าเฮาสิแช่น้ำมาไว้ก่อนจักคืนสองคืนพี่น้องเอ้ย จั่งค่อยเอามาหว่านเนาะ แต่ตอนนี้นี่ก็เลยบ่ได้แช่มัน เฮาฟ้าวเฮ็ด แช่ไว้นี่แหละ ขังน้ำไว้นี่แหละ เฮาก็ได้ นี่ได้แหละ ปุ๊ ไหลไปเบิดเลย ไหลไปโฮมบ่อนเดียว ก้อนอยู่พุ่นแหละ ตึงบ่ดื้อดิบ แดงสะดืออยู่พี่น้องเอ้ย ขาวโตนอยู่เนี่ย ไหลไปโฮมบ่อนเดียว ยังน้อยหนึ่งก็ยังหว่านเบิดซะดอก แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนเอ้า แดดแฮงมื้อนี้ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ นี่เนาะ ยังแดดแฮงเนี่ย อ๋อ เด้อ แดดคักขนาดนี้ดอกมื้อนี้ โอเค เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาออกก็สุดแล้วแต่ได้บัดนี้ เอาเบิ่ง แล้วเรียบร้อย ลาไปเลย รีบบ่ดูเขาเติงนี่บ่ ก้อนนี้บ่อนเดียวแล้วนี่ พอดีมากกลางพี่น้องเอ้ย นี่แช่น้ำให้ก่อน ถ้าตัวเฮาหว่านแล้วก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย ห่างเนาะ โอ้ นาก็บ่ได้หลายไฮ่ดอก ห้าไฮ่ ยันมันบ่พอ ลกใส่ไฮ่ใหญ่ไฮ่เดียวนี่ก็ยันบ่พอซ้ำจ้ะ ไปซะ โอเค พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อเนาะ พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้มาหว่านกล้าหว่านบุ้งเผื่อไว้ ยันบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย หากินน้ำกินในก่อนมื้อนี้ แดดคักขนาด มันแดด เบิ่ง โอ้ บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย แดด แดดเนาะ ว่าได้เฮ็ดเวียกกะดำนาก็เมื่อยไว ได้มันแดดแบบนี้ คันบ่แดดก็ไคแน่พออยู่เนาะ ไปซะ สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย